สวัสดีค่ะเจอส้มนะคะ Beauty by Orangina นะคะ วันนี้นะคะส้มมีแบรนด์เกาหลีแบรนด์หนึ่งมาแนะนำทุกคนรู้จักกันค่ะกับแบรนด์ที่มีชื่อว่า Neogen Code9 นั่นเองค่ะ ก็วันนั้นที่ส้มไปงานเปิดตัวนะคะส้มก็ได้ไป ลองใช้ 2 ตัวนี้นะคะ ซึ่งก็เป็นสินค้าที่ขายดีของแบรนด์นี้เลยก็ว่าได้ที่เกาหลีนะคะ ก็เป็น 2 ตัวที่แบบเฮ้ยมันโอเคนะในความคิดส้มนะคือลองใช้แล้วก็รู้สึกว่าผิวมันชุ่มชื้นขึ้นแล้วมันก็ดูใสขึ้นจากครั้งแรกที่ได้ใช้นะคะโดยเฉพาะตัวนี้ก็เลยเดี๋ยวเอามาให้ดูก่อนตัวนี้นะคะจะเป็น Lemon Green Caviar Essence and Tox Tightening Pack Kit นะคะซึ่งชื่ออาจจะยาวนิดนึงแต่ว่ามันเป็นพันธุ์ที่ค่อนข้างเก๋คือส้มชอบไปที่แบบว่าดูใหม่ดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ ภายในกล่องนะคะก็จะมี2ตัวนี้นะคะตัวนี้จะเป็นตัว Essence ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Tightening Pack คือเป็นผ้าก๊อซที่เอาไว้แบบว่าขัดหน้าก็ได้ทำความสะอาดก็ได้นวดไปในตัวด้วยบำรุงผิวในตัวด้วยนะคะซึ่งเราต้องเทตัวเนี้ยลงในตัวนี้แล้วก็เอาตัวนี้ไปแช่9ชั่วโมงนะคะในตู้เย็นแล้วค่อยเอามาใช้นั่นเองค่ะ
เดี๋ยวส้มก็จะเริ่มนำเอาตัว Lemon Green Caviar Essence นะคะเทลงไปในตัว Tox Tightening Pack นี้เลยนะคะให้หมดเลยค่ะ จนทั่วแบบนี้เลยนะคะ แล้วตัว Essence ก็จะซึมเข้ากับตัว แพ็ค แล้วก็เดี๋ยวยังไงเราเอาตรงนี้เนี่ยค่ะไปแช่ตู้เย็นเป็นเวลา 9 ชั่วโมงนะคะก่อนที่จะนำมาใช้ค่ะ
เอาละค่ะผ่านไปไวเหมือนโกหกนะคะ9ชั่วโมงเรียบร้อยแล้วนะคะส้มก็ได้เอามา ส้มก็ไปเอามาจากตู้เย็นเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็นี่หน้าตาหลังจากที่แช่แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่เลยเดี๋ยวตัวแผ่นส้มจะคีบออกมาให้ได้เห็นกันนะคะนี่เลยมันก็จะชุ่มไปด้วย essence ที่เราเทลงไปนั่นเองนะคะแบบนี้ ตัวแผ่นมาร์กนะคะก็จะมี2หน้านะคะด้านที่เป็นแบบเส้นใยเหมือนผ้าก๊อซอีกด้านหนึ่งก็จะเป็น เหมือนสำลีเป็นตะปุ่มตะป่ำแบบนี้นะคะทีนี้วิธีการใช้นะคะให้เราตัวแผ่นมาร์กเนี่ยมันจะสอดนิ้วเข้าไปได้แล้วก็สอดนิ้วเข้าไปอย่างนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะแล้วก็ใช้ด้านที่มันเป็นตะข่ายเป็นแผ่นเหมือนผ้าก๊อซทำการ วนเบาๆอย่างนี้นะคะ คืออันนี้เอาไว้ใช้กับผิวหน้าหรือผิวตัวก็ได้นะคะส้มลองใช้กับผิวตัวให้ได้ดูก่อนนะคะก็คือ วนวนวนไปแบบนี้นะคะจริงๆอ่ะแผ่นหนึ่งสามารถที่แบบจะใช้กับหน้าหรือแขนหรือเท้าขาก็ได้มันก็คือมันค่อนข้างชุ่มเลยทีเดียวนะคะแล้วก็วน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 แบบนี้นะคะ สักพักหนึ่งนะคะเราก็ เปลี่ยนด้านนะคะ สอดนิ้วเข้าไปอีกด้านหนึ่งเพื่อให้แบบด้านที่เป็นสำลีปุ่มๆนี่อยู่ด้านบนนั่นเองนะคะเราก็ ตบเบาๆค่ะให้ตัว essence เนี่ยซึมเข้าสู่ผิวของเรานะคะลักษณะของตัว essence นะคะมันก็จะเป็นแบบน้ำใสๆเหลืองๆหน่อยนะคะแล้วก็มีกลิ่นเลมอนที่ค่อนข้างชัดเจนเลยคือกลิ่นจะหอมมากๆแล้วมันรู้สึกสดชื่นดีแล้วก็ มันจะใช้เวลาสักพักหนึ่งนะคะเพื่อที่จะแบบให้ตัว essence เนี่ยมันซึมลงสู่ผิวเพราะว่าในแผ่นเนี้ยคือมันชุ่มมากจริงถึงที่ส้มบอกคือพอเราเช็ดหน้ามาเช็ดแขนเช็ดขายังได้เลยนะคะมันก็จะต้องแบบว่าใช้เวลาสักพักหนึ่งกว่าเขาจะเซ็ตตัวแล้วก็แห้งแล้วก็แบบเนียนไปกับผิวซึ่งพอเราใช้แล้วรู้สึกเลยว่าผิวมันดูแบบ ผิวมันดูใสขึ้นกว่าเดิมจริงๆอ่ะแล้วมันก็แบบชุ่มชื้นทั้งวันเลยนะคะ มันก็จะชุ่มประมาณนี้นะคะเราต้องรอให้มันเซ็ตตัวนะแป๊บหนึ่งเนี่ยค่ะ ผิวด้านนี้ที่เราลง essence ไปมันดูใสขึ้นกว่าด้านอีกด้านหนึ่งที่แบบไม่ได้ลง essence ที่ไม่ได้ทำการเช็ดนะคะแล้วผิวมันแบบนุ่มลื่นขึ้นจริงๆอ่ะอันนี้ก็เลยเป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างแบบเฮ้ยมันน่าจะ work นะก็คือต้องลองใช้ให้มันครบว่า1ในกระปุกนึงจะมีทั้งหมด25แผ่นก็คือใช้25วันพอดีก็จะหมดแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคือยิ่งแบบ ไม่รู้จะเห็นไหมคือมันจะมีคราบสกปรกขึ้นมานิดหน่อยด้วยนะคะก็คือมันไปช่วยทำความสะอาดผิวไปในตัวด้วยนะคะไอ้พวกเซลล์ผิวเก่าหรือสิ่งสกปรกที่มันเกาะตามผิวแล้วมันจะหลุดออกมาบนแผ่นนี้ด้วยนั่นเองก็คือเขาถึงบอกว่ามันเป็นตัวที่สามารถที่จะช่วย ทำความสะอาดได้ด้วยแล้วก็ขจัดพวกเซลล์ผิวที่ตายแล้วแล้วก็พวกบำรุงผิวในตัวก็คือเหมือนกับว่าขั้นตอนเดียวเนี่ยจบเลยนะคะก็ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวนี้นะคะเขาบอกว่ามันจะช่วยตอบโจทย์แล้วก็แก้ปัญหาผิวของผู้หญิง9ประการด้วยกันก็คือจะมีเรื่องของผิวเสียผิวแห้งรอยแดงจุดด่างดำรูขุมขนกว้างผิวหมองคล้ำผิวไม่กระชับริ้วรอยรอบดวงตาแล้วก็ฝ้าแดดก็คือ9อย่างที่เขาคิดค้นมาแล้วว่ามันเป็นปัญหาของผู้หญิงที่เราเจอกันอยู่แล้วนะคะแล้วตัวนี้มันจะช่วยตอบโจทย์ปัญหาทั้งหมดเลยคือแบบอย่างเดียวจบคือแบบง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับคนที่แบบไม่ค่อยมีเวลาดูแลตัวเองนะคะก็คือใช้ตัวเดียวเราสามารถจะครอบคลุมทุกอย่างได้หมดเลยประมาณนั้นนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมได้มานะคะจะเป็น Black Volume Cream นั่นเองนะคะตัวนี้เป็นแบบว่าเป็นเจลครีมสีดำนะคะที่เอาไว้บำรุงผิวให้ผิวชุ่มชื้นแล้วคือมันชุ่มชื้นจริงๆนะแล้วเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยเขาทำมาจากสารสกัดธรรมชาติและพืชสีดำทั่วโลกนะคะรวม119ชนิดช่วยทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นฉ่ำวาวไร้ความมันค่ะแล้วก็ที่สำคัญเขาบอกนี่เลย ให้ชุ่มชื้นถึง50ชั่วโมง โอ้ขนาดนั้นนะคะเดี๋ยวไงต้องมาดูอีกทีนึงว่ามันจะจริงๆหรือเปล่าหน้าตากระปุกนะคะก็จะเป็นแบบนี้สีดำแล้วก็มาพร้อมกับไม้พายที่มันเป็นเหมือนยางซิลิโคนเนี่ยนะคะ ข้างในอ่ะคือแบบเห็นแล้วส้มนึกถึงเลยรู้ปะเดี๋ยวให้ดู คิดว่าทุกคนคิดเหมือนกัน ตึงเหมือนเฉาก๊วยไหม คือเห็นครั้งแรกแล้วแบบเฮ้ยเฉาก๊วย <laughs> เป็นของกินตลอดเวลานะคะ ตัวนี้ก็เป็นเจลสีดำนะคะ ที่ให้ความชุ่มชื้นผิวนั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นตัวอีกตัวนึงส้มชอบมาก วิธีการใช้ก็คือเขาจะให้เราแบบใช้ไม้พายตักขึ้นมาแบบนี้ มันก็จะเป็นตัวเจลสีดำๆอย่างนี้นะคะ คือวิธีการใช้คือป้ายลงบนผิวได้เลยนะคะ แล้วก็ใช้ตัวนี้เกลี่ยได้เลยนะคะ แล้วส้มจะลองใช้บนนี้ก่อนนี่ให้ได้เห็นชัดๆก่อนนะคะ วิธีการนี้ก็คือเกลี่ยแบบนี้นะคะ กับผิวหน้าของเรานะคะ แล้วมันผิวมันชุ่มชื้นจริงๆแล้วมันไม่เหนอะเลยคือตัวเนี้ย ลองใช้มาวันหนึ่งแล้วชอบ แล้วมันไม่ทำให้หน้ามันจริงๆ แล้วแบบผิวชุ่มชื้นขึ้นเลยอะแล้วคือมันจะไม่เป็นสีดำเหมือนที่เราเห็นตอนแรกนะคะ พอเราทาไปมันก็จะแบบเป็นใสๆแบบนี้แหละ แล้วมันก็ มีกลิ่นที่ค่อนข้างหอมเลยทีเดียวนะคะ เป็นกลิ่นหอมอ่อนๆนี่ แล้วมันจะชุ่มชื้นผิวมากเลยตัวเนี้ย เราจะใช้มือเกลี่ยอีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วมันจะค่อยๆแบบค่อยๆซึมไป ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาอีกสักพักนึงเพราะว่าส้มรู้สึกว่ามันจะค่อนข้างซึมช้านิดนึงนะคะเหมือนต้องรอให้มันเซ็ตตัว แต่พอมันเซ็ตตัวเสร็จแล้วเนี่ย มันจะเนียนกับผิวด้วยแล้วมันก็แบบ ให้ความชุ่มชื้นผิวดีอยู่ คือมันไม่แบบว่าชุ่มจนรู้สึกแบบฉ่ำจนเกินไป คือมันกำลังดี แล้วก็อยู่ที่ปริมาณของตัวเจลที่เราทาด้วยนะคะ คือไม่ต้องทาเยอะ ทาบางๆ ก็พอ มันก็จะค่อนข้างแบบเฮ้ยเต็มที่แล้ว แล้วมันจะเหมาะมากคนที่ผิวแห้งนะคะ ยิ่งคนผิวแห้งมาเจออากาศบ้านเราที่ร้อนๆอย่างเงี้ย มันยิ่งทำให้เราผิวแห้งกว่าเดิม แล้วก็โอกาสที่จะเกิดริ้วรอยเนี่ยมีสูงมากๆ ตัวนี้ก็แบบเป็นอีกตัวหนึ่งที่ สามารถเอาไว้ ใช้ก่อนการแต่งหน้าก่อนการลงครีมกันแดดนะคะทำให้แบบเมคอัพก็ติดทนนานขึ้นด้วยนะคะ ก็เป็นตัวหนึ่งที่ส้มค่อนข้างชอบแล้วว่าผิวรู้สึกว่าอายุ 30 up แล้วมันผิวเริ่มแห้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวยังไงส้มจะเอามา review ให้ดูอีกทีหนึ่งละเอียดละเอียดแล้วกันเนาะว่ามันเป็นอะไรยังไงนะคะในบล็อกนะคะวันนี้ก็เลยเอามา preview ดูคร่าวๆค่ะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทางแบรนด์ Neogen Code 9 ในประเทศไทยด้วยนะคะ ที่ให้ผลิตภัณฑ์ส้มมาลองใช้นะคะ แล้วก็พบกันใหม่ใน review ครั้งหน้านะคะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย